โอ้โหเป็นไงแม่อัน
นี่นี่มีขิงในขิงบดเป็นไร่เป็นสวนเนี่ยกูบอกไว้เลยเนี่ย
ไปที่ไหนก็ได้แต่บอสนะวันนี้ โอ้โหรอบที่แล้วก็ปลาเบี้ยวบอสรอบนี้เนี่ย
อืมปลามาบอส
นี่ปลามาบอสโอ้โห
นี่เป็นบอสนะครับ
สุดยอดเดี๋ยวไปดูคลิปตอนอัดนะครับโหโคตรวุ่นวายเลย โอเคครับเราพบกันครับสวัสดีครับ พี่อ่านโดนแล้วนะครับ ใหญ่นะ ค่อยๆพี่อ่าน ไม่ต้องรีบเลย
เสียวโดนไม้โดนตอ
ออกมาซ้ายออกซ้ายพี่ ออกมาซ้ายเลย โอเค
ปลา
ค่อยๆพี่ ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใหญ่แล้วดูปลาอะไร
ใหญ่เลยวะพี่
ปลาอะไรวะ
อะไรไม่รู้แต่รู้ว่าใหญ่ วัดป่ะพี่ ขึ้นมาเป็นสวายนี่ฮาเฉยนะ
สายยิ่งวันนี้
โอ้ยเฮ้ยปลาม้าปลาม้าจริงด้วย
เฮ้ยแม่ บอกแล้วปลาม้าไม่เล่า
เฮ้ยใจเย็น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 พี่อัน
บอกใจ
โอ้เชี่ยตัวนี้ เดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยจอดเลยจอดเลย ช้อนช้อนก่อนช้อนก่อนช้อนก่อน
นี่ครับโอ้โหโคตรใหญ่ โอ้โหเป็นไงแม่อัน
นี่นี่มีขิงในขิงบดเป็นไร่เป็นสวนเนี่ย บอกไว้เลยเนี่ย
ไปที่ไหนก็ได้แต่บอสนะวันนี้ โอ้โหรอบที่แล้วก็ปลาเบี้ยวบอสรอบนี้เนี่ย
ปลามาบอส
นี่ปลามาบอสโอ้โห
นี่เป็นบอสนะครับ
สุดยอดเดี๋ยวไปดูคลิปตอนอัดนะครับโหโคตรวุ่นวายเลย โอเคครับเราพบกันครับ